จันหุ่นบำเพ็ญงามเด่นตระหง่านถิ่นสุโขโอฬารสมสถานการศึกษา ฝึกฝนกล่อมเกลา จนพวกเรานี่นาเป็น
การทำกีฬานี้ต้องทุ่มเทต้องเสียสละ เด็กนักบอลที่จบไปแล้วทุกรุ่นทำไมถึงสนิทถึงมีคุกคีเพราะว่าหนึ่งความคุกคีความคุ้นเคยกินอยู่ด้วยกันทุกยากด้วยกันนี่คือความผูกพันเด็กที่เด็กกลับมาหาผม เด็กมาช่วยเหลือผม เราต้องปั้นเด็กจากศูนย์ มาเป็นหนึ่งแต่บางโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยเขาได้เด็กจากหนึ่งมาแล้วเขาเติม2 3เข้าไปได้
แม้เราจะตาย บิดรมารดา แต่ร่วมสถาบัน เด่นดังที่เห็น
ลูกศิษย์เนี่ยทราบข่าวว่าวันที่ 6 เมษายนเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรครับอาจารย์ที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับ
วันที่ 26 เนี่ยคือจะเป็นการอุ่นเครื่องแมตช์ใหญ่สำหรับฟุตบอลทีม VIP จันหุ่นที่เล่นมาประมาณ 3-4 แมตช์แล้ว เพราะว่าโรงเรียนจันหุ่นปีหน้าเนี่ยจะครบรอบ 50 ปี นะและนโยบายของผู้บริหารต้องการให้ศิษย์เก่ากลับมามีวิสัยทัศน์กว้างของต้อง เราจะก้าว จำตามทัศนแกนที่ว่าจันหุ่นยุคใหม่ก้าวไกลสู่ 5 ทศวรรษ นะของดร.สรวุฒิยัญลักษณ์ผู้อำนวยการเนี่ยเป็นคนวิทยาศาสตร์ข้างต้องการให้ศิษย์เก่าต้องการอะไรมาเพื่อโปรโมทโรงเรียนให้ขยับขึ้น สมัยก่อนโรงเรียนจันหุ่นนะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านฟุตบอล โดยเฉพาะฟุตบอลหญิงได้แชมป์ถ้วยพระราชทานพระเทพ3 ปีซ้อน นักฟุตบอลชายได้เป็นทีมชาติอายุ 16 ปีโอมาน แล้วเราได้แชมป์ของกีฬาของทัพอากาศนะและเพื่อโอกาสที่จะครบกับ50 ปี ครูก็เลยมีความคิดคือจัดตั้งชมรม VIP ฟุตบอลจันหุ่นขึ้นมา เพื่อจะต้องการสร้าง ชื่อเสียงของโรงเรียนเรียกชื่อเสียงโรงเรียนกลับคืนว่าจันหุ่นจะครบ50 ปีแล้ว นะศิษย์เก่า สนใจกลับมาโรงเรียนกลับมาช่วยเหลือดูแลโรงเรียน ใคร ไม่ใช่ไปแล้วไปเลยจากโรงเรียนนะ ก็เป็นลักษณะที่ว่าจะทำก้าวเกมกีฬาจากฟุตบอล นะมาขึ้นเสร็จแล้วจะกลายเป็นการพบปะสังสรรค์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่เราไม่เคยเจอมาคนไหนไหนมีอะไรเนี่ยเพื่อจะได้ช่วยเหลือสังคม ของโรงเรียนต่อไป ผมทำงานตั้งแต่ปี 2520 ตั้งแต่หนุ่มๆเลยอยู่ที่นี่คุกคีเรื่องฟุตบอลมาคุมฟุตบอลหญิงคุมฟุตบอลชายที่โรงเรียนมาตลอดชื่อเสียงเนี่ยของโรงเรียนเนี่ย ใครๆในย่านห้วยขวางเนี่ยยอมรับ นะ และการที่ทำมีกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้น ผู้ให้เด็กเนี่ย ทุกรุ่นทุกนั่นกลับมาว่าโรงเรียนเราจะครบ50 ปีแล้ว มีกิจกรรมตัวนี้มาเป็นกิจกรรมที่ดีนะอย่างน้อยรื้อฟื้นความทรงจำสมัยก่อนที่เราเคยเรียน นะเคยมีความเป็นอยู่ยังไงสภาพโรงเรียนเราเป็นไงเดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นมาเท่าไหร่ ก้าวไกลไปยังไง นะเป็นสิ่งที่ ครูต้องการน่ะโดยเฉพาะพวกศิษย์เก่าแหละอยากให้กลับเข้ามาโรงเรียนมากๆเพื่อจะได้มาฟื้นฟูโรงเรียนให้สู้กับโรงเรียนอื่นเขาได้ ในโรงเรียนตั้งแต่ครูอยู่มาเด็กสมัยก่อนเกเร นะไม่มีที่เรียนที่ไหนมาเถอะจันหุ่นอยู่ที่จันหุ่นตลอด แต่เมื่อเด็กพวกนี้จบไปแล้วทุกคนมีหน้าที่การงานมีการงานดี สมัยก่อนเนี่ยครูมาทำงานใหม่ไม่มีใครรู้จักจันหุ่นหาว่าโรงเรียนนี้อยู่ในที่กันดารอยู่ในท้องนา เนี่ยไกลอยู่ในท้องนาไกลมาดูสมัยนี้จันหุ่นเนี่ยก้าวไกลอยู่สู่ยุคใหม่แล้วนะ การพัฒนาสถานที่นะแต่เรื่อง ด้านกีฬาเนี่ยจะด้อยไปเพราะเรื่องการขาดการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนนะเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเล็ก นะงบประมาณที่จะทำค่าใช้จ่ายได้อาศัยลูกศิษย์ศิษย์เก่าต่างๆจะมาช่วยคนที่เป็นนักกีฬาคนที่ชอบกีฬาเนี่ยและคนที่มีความสนิทสนมชิดเชยกัน เนี่ยเขาจะมาช่วยดูแลอาจารย์ขาดเหลืออะไรบอกนะครับ อย่างคุณหนุ่มเนี่ยก็ดูแลอาจารย์มีอะไรครับบอกนะเดี๋ยวผมหาทุนให้สร้างกีฬาเนี่ย นะก็มีหลายๆรุ่นเนี่ยที่ช่วยมาตลอดนะ ก็มีครูที่ทุ่มเทอยู่บ้านอยู่ตรงนี้ด้วยมืดค่ำอะไรอยู่กับเด็กนะตั้งแต่สมัยพวกมึงอยู่กับเด็กซ้อมบอลกับ
ใช่
มืดค่ำอย่างเงี้ย
อย่างนี้ต้องมีเดิมพันไหมอาจารย์เนี่ย
เราก็ ไม่เหมือนสมัยพวกมึงอะบอลอาชีพพวกมึงบอลอาชีพ บอลอาชีพ เท่าที่เองตัวเองเคยอยู่มาได้จากศิษย์เก่ามากลูกศิษย์ศิษย์เก่าคนที่ สนิทสนมชิดเชยกันเนี่ยมีความเกื้อกูลอารุณกับครูเนี่ย
แล้วในเรื่องของสปอนเซอร์เราเคยขอไปที่กระทรวงศึกษาหรือว่าสมาคมฟุตบอลอะไรไหมอาจารย์
ไม่เคยขอไปเลยเพราะหนึ่งโรงเรียนเรามันเล็ก นะแล้วก็ผลงานเราดับจากนู้นเราจึงไม่มีส่วนมากเขาก็จะดูโรงเรียนใหญ่ๆนะโรงเรียนเราได้คือเรื่องแรกอย่างเงี้ยห้วยขวางเนี่ยแต่ห้วยขวางสมัยก่อนเขาต้องกลัวจันหุ่นแต่ทีนี้พอการพัฒนาการวิวัฒนาการอะไรเยอะการสนับสนุนการดูแลเนี่ยโรงเรียนใหญ่ๆเขาดีกว่าอย่างสุรศักดิ์มนตรี นะสมาคมศิษย์เก่าอะไรเนี่ยเขามีเงินที่เป็นสนับสนุนเขาเยอะเขาพร้อมที่จะหาเด็กเลย แต่เด็กของเรา เราต้องปั้นเด็กจากศูนย์ มาเป็นหนึ่งแต่บางโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยเขาได้เด็กจากหนึ่งมาแล้วเขาก็เติม2 3เข้าไปได้มีงบสนับสนุนมีเงินทุนตลอด ของเราเนี่ยการเบี้ยเลี้ยงซ้อมกันอะไรน้อย ไม่มีพอที่จะใช้จ่ายเพราะมันต้องแบ่งแยกไปหลายๆฝ่ายเลย
ขึ้น
ความหวังที่อยากเห็นคือหนึ่งให้ ตอนนี้แค่ย่านห้วยขวางต้องรู้จักจันหุ่น นะสมัยก่อนสุรศักดิ์มาเล่นก็ยังเคยแพ้เราในสนามมาเล่นฟุตซอลเล่นอะไรสมัยก่อนเนี่ยเราไปเล่นเขาเราก็ชนะใครๆกลัวแต่ตอนหลังนี่มา ตัวเองตัวครูก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพการทำอะไรก็ได้ไม่เต็มที่กีฬาก็ถดถอยเวลาศิษย์เก่ากลับมาทีจารย์เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงเรื่องกีฬาฟุตบอลทำไมไม่มีเงียบไปเลยไม่เห็นมีเลยก็บอกว่าเรื่องจากสุขภาพครูไม่ดีและอีกอย่างทายาทที่จะมาสืบต่อไม่มี นะถ้ามันมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนมาเนี่ยเราก็จะเป็นพี่เลี้ยงดูให้มันทำงี้โรงเรียนก็จะไม่มี นะครูกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า ฟุตบอลจันหุ่นถ้าผมไม่ทำคนหนึ่ง ไม่มีใครได้ ออกไปได้เล่น เด็กในโรงเรียนมีฝีมือแต่ไม่มีคนทำไม่มีคนที่ได้มีใจ มี เวลาที่ทุ่มเทให้กับเด็ก การทำกีฬานี่ต้องทุ่มเทต้องเสียสละเด็กนักบอลที่จบไปแล้วทุกรุ่นทำไมถึงสนิทถึงมีคุกคีเพราะว่าหนึ่งความคุกคีความคุ้นเคยกินอยู่ด้วยกันทุกยากด้วยกันนี่คือความผูกพันเด็กที่เด็กกลับมาหาผม เด็กมาช่วยเหลือผมนี่คือความผูกพันเด็กที่เด็กกลับมาหาผม เด็กมาช่วยเหลือผม